สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับท่านผู้ใดท่านติดตามก็ฝากด้วยครับพี่น้องกด คนติดคนละหนึ่งการติดตามเนาะเป็นกำลังแรงใจผมนะครับพี่น้อง วันนี้ก็สิมา พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ลูกหนูแม่สองนะครับคนสองนะครับพี่น้อง สิมานทำไดครับออกได้ประมาณสี่มือแล้วพี่น้องออกได้สี่มือนะครับ สายพันธุ์พัฒนาของผมนะครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจก็ลอง ติดต่อสอบถามเลยนะครับสายพันธุ์เชื่องนะครับพี่น้อง นี่พี่น้องนี่แมวนะครับ นี่ครับ นี่ตัวพอนะครับ ถ่ายเบิ่งคักเลยครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ ถือว่าหมานแล้วครับพี่น้องหมานด้วยครับนี่เป็นแมวของเขานะครับ พอนี่ นี่สายพันธุ์เชื่องนะครับสายพัฒนาของผมนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่เป็นพอพันธุ์นะครับ นี่พอพันธุ์พี่น้องท่านใดเบิ่งคลิปวิดีโอนี้อยู่คัน สนใจในสายพันธุ์ของผมแลกเปลี่ยนก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผมเอาไปพัฒนาต่อนะครับผมคือสิเป็นรายได้เสริมนะครับ นี่ครับวันนี้ได้สิบตัวแล้วครับลูกหนูหุ่นสองนะครับพี่น้องหุ่นสองของเขานะครับ นี่นะครับพี่น้อง สายพันธุ์พัฒนาเชื่องเชื่องนะครับพี่น้อง แต่บ่การันตีว่าเชื่องนะครับพี่น้องก็จังเห็นในคลิปเนี่ยนะครับ ถ้าพี่น้องได้ไปแล้วสิว่ามันคือบ่เชื่องในคลิปอาจสิบ่แม่นนะครับพี่น้อง ผมก็ให้เบิ่งตามในคลิปนี้นะครับพี่น้องสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่สิบตัวครับนี่หัวอาหารส่วนหัวอาหารผมเปลี่ยนมาเป็น หัวอาหาร นี่ผมผสมไอ้เขาเล็กน้อยเนาะพี่น้องท็อปฟิตนะครับพี่น้องท็อปฟิตนะครับพี่น้องถ้าพี่น้อง มีแถวบ้านก็ลองไปซื้อมาใส่เบิ่งนะครับพี่น้องได้ลูกดีครับพี่น้องให้ลูกลูกดีครับ นั่นมาวันนี้ก็มาสาระบ่หลายนะพี่น้อง ฝากด้วยครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจนะครับวัยรุ่นนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็สิกราบลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งคลิปใดก็คอมเมนต์มา หรืออยากความรู้จังใดผมคันบ่มีความรู้ผมก็สิถ่ายลงวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็สิกราบลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ